สำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ภาพรวมการงานและการเงิน สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ คุณอาจต้องเดินออกจากบางสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป แม้จะมีข้อจำกัด ความลังเล หรือสิ่งที่ผูกมัดใจอยู่ แต่ในไม่ช้าจะมีการตื่นรู้และการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่จะพาคุณก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่มั่นคงกว่า แม้อาจยังต้องใช้ความพยายามและอดทนมาก แต่ผลลัพธ์คือการวางรากฐานที่แข็งแรงในระยะยาวครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายกับนายจันเจ้า วันนี้เป็นคิวของชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม และหากใครที่ทราบลัคนาของตัวเองว่าอยู่ในราศีมิถุน ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกัน เราจะมาเปิดไพ่แบบ Celtic Cross สิบ ใบ เพื่อดูภาพรวมการงานและการเงินในครึ่งเดือนแรกตุลาคมนี้ มาลองไล่ดูไปทีละใบด้วยกันครับ ใบแรกที่ได้คือ แปด ถ้วย ไพ่ที่สะท้อนว่าตัวตนของคุณในช่วงนี้กำลังตัดสินใจเดินออกจากบางสิ่ง บางโอกาส หรือแม้แต่บางความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์แล้ว คุณรู้ว่ามันไม่พาไปไหนต่อ และถึงเวลาที่จะต้องก้าวออกไปหาสิ่งใหม่ แม้ในใจลึกๆ ยังมีเสียดาย แต่คุณก็พร้อมเดินต่อครับ ในตำแหน่งอุปสรรคได้ไพ่ราชาดาบ สื่อถึงความจริงจัง การใช้เหตุผล และการตัดสินอย่างเฉียบคม ในฐานะอุปสรรคมันบอกว่า คุณอาจต้องตัดสินใจบางอย่างที่ยากเกินใจ หรือเจอคนที่เข้มงวดทำให้คุณรู้สึกกดดัน แต่จริงๆ แล้วนี่คือการทดสอบให้คุณใช้สติและความเด็ดขาดครับ รากฐานลึกๆ สะท้อนผ่านไพ่ Judgment นี่คือเสียงเรียกจากจักรวาล เป็นช่วงเวลาที่คุณถูกกระตุ้นให้ตื่นรู้ เหมือนกำลังถึงจุดที่ต้องสรุปบางเรื่องในชีวิต อาจต้องทบทวนและตัดสินใจใหม่ เพื่อเริ่มต้นเส้นทางที่ชัดเจนกว่าเดิม ไพ่ในตำแหน่งอดีตคือ สีเหลือง บอกว่าคุณเคยพยายามรักษาความมั่นคงไว้แน่น ไม่อยากสูญเสียสิ่งที่มี อาจจะเป็นการเงินที่เก็บอย่างรัดกุม หรือการทำงานที่ยึดติดกับสิ่งคุ้นเคย ถึงแม้จะมั่นคง แต่ก็ทำให้คุณไม่กล้าเสี่ยง หรือขยับขยายครับ ความหวังและเป้าหมาย สะท้อนผ่านไพ่สี่ถ้วย คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ และกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรับมันดีหรือไม่ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณหวังให้จักรวาลส่งสิ่งใหม่มา แต่ก็กลัวว่าจะไม่ตรงใจครับ ในอนาคตอันใกล้ ไพ่สามไม้เท้าปรากฏขึ้นอย่างสวยงาม เป็นสัญญาณว่าคุณจะได้มองไปข้างหน้า เริ่มต้นการวางแผนใหม่ มองหาขอบฟ้าและโอกาสที่กว้างขึ้น ไพ่บอกว่าการเดินออกจากสิ่งเก่าๆ จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่สดใสกว่า ตัวตนของคุณในตอนนี้สะท้อนผ่านไพ่ The Devil คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกผูกมัด ถูกจำกัดด้วยสิ่งบางอย่าง เช่นภาระหนี้สิน ความสัมพันธ์ทางการงาน หรือแม้แต่ความคิดในใจที่บอกว่าคุณไปต่อไม่ได้ แต่จริงๆ แล้ว โซ่นี้หลวมพอที่จะปลดออกได้ หากคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันครับ สภาพแวดล้อมรอบตัว สะท้อนผ่านไพ่หกดาบ ไพ่เล็งการเปลี่ยนผ่าน บอกว่าคุณกำลังก้าวออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม้เส้นทางข้างหน้ายังไม่ชัด แต่ก็เป็นการเคลื่อนที่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อาจมีการเดินทาง ย้ายงาน หรือปรับตัวไปในสภาพใหม่ ในตำแหน่งความกลัวและความหวัง ได้ไพ่เจ็ดถ้วย บอกว่าคุณมีทางเลือกอยู่ตรงหน้ามากมาย หวังว่าจะได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่ก็กลัวว่าจะเลือกผิด ไพ่เตือนว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เห็นจะเป็นจริง ต้องมองให้ชัด แยกภาพลวงตาออกจากสิ่งที่มั่นคง และสุดท้าย ไพ่บทสรุปคือก้าวไม้เท้า ภาพของนักรบที่ยังยืนหยัด แม้จะผ่านศึกหนัก ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะต้องใช้ความอดทนสูงในช่วงนี้ อาจมีความเหนื่อย ความท้าทาย แต่คุณยังไม่แพ้ คุณยังสู้ต่อได้ และการยืนหยัดนี้จะทำให้คุณได้สิ่งที่คุณสมควรได้รับครับ ดังนั้นสำหรับชาวราศีมิถุน ครึ่งเดือนแรกของตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง การก้าวออกจากสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ แม้จะมีข้อจำกัดและความกลัว แต่คุณกำลังเดินไปสู่โอกาสใหม่ที่สดใสกว่า หากคุณมีสติ ใช้เหตุผล และกล้าที่จะเลือกเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง คุณจะยืนหยัดได้อย่างแข็งแรงครับ นายจันเจ้าอยากฝากกำลังใจว่า ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาดีมากน้อยเพียงใด ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเป็นหลัก หากคุณเก็บพลังงานดีๆ ไว้ในใจ และพร้อมลงมือทำด้วยความตั้งใจ ทุกสิ่งย่อมสำเร็จได้เสมอ และอย่าลืมนะครับ การทำนายครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวม ไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคล หากใครอยากได้คำแนะนำที่เจาะจง และตรงกับชีวิตจริงมากขึ้น แนะนำให้ทำการทำนายรายบุคคลครับ สุดท้าย อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งสัญญาณต่อจักรวาล ว่าคุณพร้อมรับพลังงานดีๆ จากการทำนายในครั้งนี้ แล้วกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายจันเจ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการทำนายครั้งหน้า สวัสดีครับ